สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขัน หมากฮอสออนไลน์นะครับ กับทางด้านแอปหมากฮอสขั้นเทพ นะครับ เขาเดินออกทรงห้าแต้ม น่าจะเป็นกองโจรขู่ไว้ก่อน ขู่ไว้หนีบไว้ แล้วครับขึ้นมานี่หนีบไว้ หนีบไว้เป็นห้าแต้ม เป็นห้าแต้มให้ประชิด ถ้าไม่เป็นห้าแต้มไม่ต้องประชิด ถ้ามางี้ให้ยกหาง เตรียมยิงสอง เขา เขาสับขึ้นมาตัวนี้ เราก็ ปกติตัวนี้มันเดินยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดนะจำได้นะครับ ยี่สิบห้ามายี่สิบเอ็ดขึ้นมานี่ ไปทรงนี้ครับ มานี่ ไปนี่ครับผม ต่อขึ้นไป ขึ้นมาทรงนี้ เตรียมแหย่สอง หนีการแหย่สอง เข้ากินหนึ่งตัว ก็ต้องอุดนะครับเพราะไม่มีตัวเดินรอ ไม่มีตัวเดินรอ ต้องอุด เดินมาแล้วให้เรากินสอง เอ่อ ไปนี่ ไปหมายเลขแปด คุณจะกินไหนคุณกินมานี่ ผมกินไปนี่นะครับ คุณกินกลับมาทางนี้ เข้าฮอตตัวนี้ เรา น่าจะชนะอยู่นะนะครับผม นี่ก็เดินให้กินไปเลยครับ กระดานที่สองครับกระดานที่สองคู่ที่หนึ่งกระดานที่สอง ขึ้นมาทรงห้าแต้มไป ขึ้นมาทรงห้าแต้มไป ดูซิว่าจะเป็นโจรก่อนไหมนะครับ ขึ้นไป ดูซิว่าจะเป็นโจรก่อนไหมเอ่ย อ่าว่าแล้วนะครับ เป็นโจรก่อนจนได้ ปุ้มรับโจร ปุ้มรับโจร ไปนี่ แย่ขึ้นไป ขึ้นไป ปุ้มรับกองโจร ขึ้นไปครับผม เอาละกินเข้ามา เบียดเข้ามา เบียดเข้าไปต่อสวน ต่อสวนขึ้นมา เบียดเข้าไป จะยิงสอง เข้ากินหนึ่ง อ้าวตัดสินใจกินคนละตัวนะครับ คู่แข่งไม่ต่อนะครับคู่แข่งเลือกที่จะไม่ต่อ ไปนี่ เข้ากินฟรีหนึ่ง ต่อไว้ ต่อไว้เลย ไปหนึ่ง ไปสองไปเข้าฮอตสองตัว ถ้าเราเข้าฮอตสองตัวได้เราชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะหลอกให้เราไปยี่สิบหก เราก็เดินมาตรงนี้ เขาจะหลอกให้เราไปยี่สิบหกเขาเดินมานี่ เราก็ ลงมานี่ เอาไล่กินกันตลอดเลย หนีมานี่ เอาละครับ ลงไปเข้าฮอต คู่แข่งยอมแพ้นะครับผม มาดูกันครับ คู่ที่สอง คู่ที่สองคู่ที่สอง คู่แข่งเดินก่อนมานี่ ขึ้นไป ขึ้นมา ไปครับ ขึ้นมา ไปครับ ขึ้นมา ไปครับผม คู่ที่สองอ๋อคู่แข่งเป็นทรงนี้ ไม่รู้เป็นปุ้มหรือเป็นสามเหลี่ยมนะเป็นปุ้ม เป็นปุ้มก็สับนี่เลยครับ เป็นปุ้มก็สับนี่เลยขึ้นไป มานี่ ไปนี่ ขึ้นไป ให้ต่อสองเลยมาต่อมา ต่อสองมาเลยนะครับงานนี้ กินไปทางนี้ ต่อขึ้นมาโอ้คนนี้เล่นเป็นซะด้วย ถูกต้องเป๊ะนะครับงานนี้ น่าจะไม่ชนะเขาได้หรอกน่าจะได้แค่เสมอ เสมอยังยากถ้าเดินแบบนี้ครับ ถ้าต่อยี่สิบสอง สิบเจ็ดคือเดินถูกนะครับ มานี่ ขึ้นไป เอาละครับคู่แข่งคิดแป๊บหนึ่ง ขึ้นมาทรงนี้ ต่อเบียดไป ต่อเบียดต่อเบียด ไปไหนดี งานนี้ไปไหนดี ขึ้นมานู่นเลย ไปทรงนี้ เอาละครับทีนี้ ทีนี้ทีนี้ทีนี้ มาจับคู่กันตรงนี้ ไปเข้าฮอต ต่อแน่ๆเอาไม่ต่อนะครับผมคิดว่าเขาจะต่อลงไป แทรกกิน หนี เขาไม่ต่อด้วย มานี่ ไปนี่ครับไปต่อเข้าฮอต ลงมาแล้วไปนี่ ไปต่อเข้าฮอต เออไม่ใช่ไปต่อเข้าฮอตไปเข้าฮอต <laughs> โทษที ไปเข้าฮอตไปเข้าฮอต มานี่ ไปนี่ เพื่อไปเข้าฮอต เข้าก่อนละ งานนี้ขอเข้าก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากัน ขอเข้าก่อน เดินมานี่ จับกินหนึ่งตัว หนี จับกินหนึ่งตัว หนี จับกินหนึ่งตัว หนี จับกินหนึ่งตัว เอาละครับเสีย เขาฮอตสองแต่เราสาม เราฮอตหนึ่งเบี้ยสอง เอาละครับใครจะอยู่ใครจะไป ถ้าเขาเข้าฮอตหมายเลขสามเขาแพ้เลย เราจะเดินสิบไปสิบสี่ เอาละครับเป็นที่ขบคิดแล้วงานนี้ อ่านะครับเขาแพ้เลยนะครับสิบไปสิบสี่จบ ถึงเข้าหมายเลขสี่ก็มีสิทธิ์แพ้นะครับ มีสิทธิ์แพ้เหมือนกัน เดินก่อนครับ มานี่ ขึ้นไป ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป โจร บีบ เข้ามุมดีมาก เข้ามุมดีมาก ไปนี่ มานี่แล้ว อืม ไปทรงนี้ โจรรูปนี้รับยากมากนะครับ กึ่งห้าแต้ม กึ่งโอ้ เป็นอีกรูปหนึ่งที่รับยากนะครับ รับยากมากครับ นานๆทีจะเห็นคนเล่นแต้มนี้ โอเค มานี่ ขึ้นไป รับยากมากๆ แต่ผมก็จะพยายาม แทรกขึ้นไป มานี่สวน สวนเรากินไปทางนี้ ต่อมานี่ อ๋อ เขากล่าวว่าให้เราต่อไม่ได้นะครับ คือมาตัดหางเราพูดง่ายๆ กะว่าให้เราต่อไม่ได้ เขาก็จะต่อขึ้นมาเข้าฮอต เขาจะหนีสิบสี่ สิบเจ็ดมาได้ ถึงว่าทำไมเขาเดินยี่สิบมายี่สิบสี่ ลงไปกินฟรีหนึ่งตัว หนี ไป มานี่ ขึ้นไปครับผม ลงมานี่ ขึ้นไปครับ ลงมานี่ เตรียมค่าฮอตครับผม เตรียมค่าฮอต เตรียมค่าฮอต เขาต้องวิ่งฮอตไปฝั่งหมายเลขสี่ เพื่อไม่ให้โดนฆ่า ไม่งั้นเขาโดนแน่ เอาแล้วครับ คู่แข่งยังไม่เดินนะครับ ท่านผู้ชม ยังไม่เดิน ยังไม่เดิน อย่าบอกนะ <laughs> ว่าปล่อยให้เวลาหมด เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม ผมว่าไม่เหลือนะครับ สอง หนึ่ง ศูนย์ โอ้ จับจนได้ครับ แค่คิดอยู่นานสองนานเลย เดิน ให้กิน ให้เลือกกินเลย อ่า แค่กินมานี่ ไปนี่ครับผม กินมานี่ปุ๊บเราก็ ไป ไปทางนี้ โอ้ โอเค กินผิดนะครับ หยิบผิด หยิบผิดนิดหนึ่ง สิบมาสิบสี่ ถ้าสิบมาสิบสี่แล้วก็เดินยี่สิบไปเจ็ด จบนะครับ โอเค มาดูคู่ที่สามครับผม คู่ที่สามไป ขึ้นมาทรงนี้ไป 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 มานี่ เอาละครับ จะเป็นสามเรียงหรือจะเป็นอีปุ้ม เป็นปุ้มเช่นเคยนะครับ เป็นปุ้มเช่นเคย เป็นปุ้มเช่นเคย อ๋อ คนเดิมครับผมท่านผู้ชม <laughs> ผมลืม ผมลืมบอกคนเดิม คนเดิม เจอคนเมื่อคู่ที่แล้วนะครับ เมื่อเมื่อกี้นี่เองนะครับ คนเดิม เจอคนเดิม แกก็เลยเดินเหมือนเดิม ก็ดีแล้วนะครับ จะได้แก้ทางกัน ผมก็ไปให้กินเหมือนเดิมนี่แหละครับ เจอคนเดิมเพิ่มเติมคือหมากเก่า เอารายละเอียดใหม่ ดูซิว่าแกจะต่อ ยี่สิบสอง สิบเจ็ด หรือแกจะต่อ สิบเก้า สิบห้า ทีนี้ จากกระดานที่แล้วแกต่อ สิบ ยี่สิบสอง สิบเจ็ด อ้าว ทีนี้แกเดินใหม่นะครับ สามสิบ ยี่สิบห้า อะไรงานนี้ สามสิบ ยี่สิบห้า เอาละเว้ยงานนี้ สามสิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ไปนี่ ต่อ ว้าว ต่อบังคับกินฟรี มานี่ ขึ้นไปให้กินฟรี ขึ้นไปกินฟรีหนึ่ง หนี กินหนึ่งตัว เอาละครับ เดินไปครับผม หนีไป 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 ขึ้นมาตรงนี้ ไปนี่ มานี่ อืม ขึ้นไปครับ เอาละครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วงานนี้ ไป เข้ากินสองเราหรือเปล่าหรือเข้ากินหนึ่ง เขายังเข้าไม่ได้นะครับ เขายังเข้าไม่ได้ เอาละครับเขาไม่เข้าแน่ๆเลยงานนี้เพราะว่าเสียเปรียบเข้าแล้วเสียเปรียบไป งั้นเราเข้าฮอต หรือจะเข้ากินหนึ่ง หรือว่าจะเข้ากินหนึ่ง หมายเลขสี่ ไม่เข้านะครับยังไม่เข้าทั้งสิ้น งั้น ไล่ให้เข้าฮอตเลย บังคับเลยงานนี้ บังคับบังคับ เข้าไหนก็ไม่ได้นะครับ แต่ก็ต้องเข้าอ่ะเนาะดีที่สุดก็คือเข้าหมายเลขสี่นะครับ เข้าหมายเลขสี่ดีที่สุด แล้วก็แย่พอๆกันแหละเนาะเดินไป ก็แย่พอๆกันแหละ ไป เรียบร้อยครับ ชนะ พิชิตปุ้มพิชิตปุ้ม มานี่ขึ้นไป ขึ้นคู่มาไป เอาแล้วโจรมาแล้วไป ขึ้นมามุม ไปนี่ มานี่ ไปนี่ เอานะครับมานี่ไปที่เดิมครับ ไปที่เดิมนะครับท่านผู้ชม มานี่ไปที่เดิมอ้าวเปลี่ยนตัว <laughs> มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นใหม่ เปลี่ยนตัวเดินนะครับ เขาก็อยากแก้ทางเราเหมือนกัน กรรไกรสวรรค์ต้องมาแล้ว กรรไกรสวรรค์ต้องเข้าแล้วงานนี้ เอาละ กรรไกรสวรรค์ต้องเข้าแล้ว มานี่ บุกไปเลย อุดนะครับท่านผู้ชมเขาอุด ไปนี่ ยะงานนี้ น่าจะจบเกมกันอยู่ที่ นี่แหละครับ ไป กลางกระดานกันนี่แหละต่อขึ้นมากินสวน ขึ้นมาพยายามจะกินฟรี กดไป เอาละครับงานนี้งานนี้ อุดสิครับ ไม่มีอะไรดีกว่าการอุด <laughs> ทีนี้ อ้าวเขาต่อสอง แล้วเขาก็กินลอดมาแล้วเราก็กินสองสวนกับ เสมอกันไป นั่นแหละครับโอเคครับเขายอมแพ้ไปแล้ว